สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้ซันดาฟาร์มจะไม่ได้พูดถึงเรื่องวัวควาย ไม่ได้พูดถึงเรื่องไก่บ้านสร้างอาชีพ แต่ซันดาฟาร์มจะพาพี่น้อง FC มาดู หนึ่งอาชีพที่ซันดาฟาร์มทำนะครับเป็นอาชีพเสริม ซึ่ง ทำมาได้1 ปี มีนาเมษาพฤษภามิถุนา1 ปีกับ2 เดือน นะครับ1 ปีกับ2 เดือน กว่าๆนะครับเพราะว่าเริ่มทำมาตั้งแต่ปี เดือนมีนา66นะครับเดือนมีนาพ.ศ. 2566พ.ศ. มีนา2567ก็ครบ1 ปี นะฮะซึ่งเริ่มแรกเลย ไม่ได้ตั้งใจคิดจะทำแต่ก็ได้ติดตามเพจได้ศึกษาความเป็นมา อยู่พักหนึ่งพักใหญ่ๆนะครับแต่ก็ไม่มีแรงบันดาลใจก็ยังไม่คิดอยากจะเลี้ยงไม่คิดอยากจะทำ นะเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวหนึ่ง ซึ่งทางใต้นิยมทำกันมากทางจันทบุรีทางสมุทรปราการสมุทรสาครเชียงใหม่ลำปางทางอีสานกาฬสินธุ์ศรีสะเกษมหาสารคาม ทำกันนะครับทางภาคตะวันออกก็จันทบุรีระยองคือพูดง่ายๆว่า ถิ่นไหนที่ปลูกผลไม้เยอะๆนะก็จะมี อาชีพเลี้ยงแมลงตัวนี้นะครับเลี้ยงสัตว์ตัวนี้จันทบุรีก็เป็นสวนผลไม้เนาะทางเชียงใหม่ก็เป็นสวนลำไยลิ้นจี่พวกนี้นะครับมันสัตว์ตัวนี้แมลงตัวนี้จะเป็นแมลงที่ช่วยผสมเกสรดอกไม้ดีกว่าผึ้ง หลายเท่าเลยครับดีกว่าผึ้ง หลายเท่าเลย มันเป็นแมลงตัวเล็กๆซึ่งภาษา เรียกกัน ทางเศรษฐกิจเรียกว่าชันโรง แต่ ภาษาพื้นถิ่นอาจจะเรียกอย่างบ้านผมนครนายกเรียกว่า แมงขี้สูด นะครับทางภาษาใต้เรียกว่าอุง เรียกว่าอุงภาษาเหนือภาษาอีสานนี่ ไม่มั่นใจว่าเรียกอะไรนะครับ กลัวว่าจะพูดไปผิดกลัวว่าจะพูดผิดไปก็จะเสียภาษาเขาเพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าทราบว่าเรียกว่าอะไรก็ คอมเมนต์มาก็แล้วกันนะฮะผมเองเป็นคน นครนายกโดยกำเนิดเกิดที่ตรงนี้แหละครับเกิดที่นั่งนะครับเนี่ยบ้านเกิดตรงนี้เลยทีนี้ภาษาบางภาษาพูดได้แต่ศัพท์บางทีก็ไม่แม่นนะครับ ภาษาอีสาน ว่าเขาเรียกว่าอะไรภาษาเหนือเรียกว่าอะไรนะครับตัวชันโรงมีหลายสายพันธุ์มากนะครับชันโรงมีหลายสายพันธุ์ผมเองก็ศึกษามาสักระยะหนึ่งแล้วมีอยู่วันหนึ่งนะครับผมได้มีโอกาสเดินทางไปกลับบ้านที่กระบี่ ไปหาพ่อแม่ที่กระบี่แล้วผมก็แวะหา FC แวะหาสมาชิกกลุ่มออมที่จังหวัดสุราษฎร์น้องอัตพลส่องแก้ว น้องอัตพลส่องแก้วบอกว่านอกจากเขาน้องเป็นวิศวะเลี้ยงวัว แล้วอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งที่ทำแบบไม่ได้ ยุ่งเกี่ยวกับงานประจำเลยก็คืออาชีพเลี้ยงชันโรง น้องก็พาไปดูรอบๆบ้าน น้องทำเป็นโรงเล็กๆเหมือนโรงที่จอดรถอะไรแบบนั้นนะครับที่จอดรถที่เก็บของโกดังเก็บของก็น้องก็จะทำที่วางกล่องชันโรงที่วางรังที่อาศัยชันโรงไว้เป็นจุดเป็นจุด ผมได้ศึกษาดูก็มันง่ายนะ มันง่ายแล้วก็สัตว์ตัวนี้มันก็ หาได้ในพื้นที่ทั่วๆไป นะครับผมเองผมก็ขอแบ่งซื้อน้องเข้ามาตอนนั้นจำได้ว่า ซื้อรวมๆของน้องซื้อมา6 ลังนะครับลังละ 1,200 บาท นะลังละ 1,200 บาท รวมๆแล้วน่าจะ6 ลัง นะ12 5 6 12 6 10 12 12 5 6 10 12 6 7 12 ลังละ 1,200 ก็ประมาณเกือบหมื่นนะครับซื้อของน้องมาคือการซื้อก็ไม่ได้ซื้อทีเดียวนะครับซื้อแบ่งซื้อเป็นที่เป็นระยะระยะบางทีก็ซื้อ2 ลังบ้าง3 ลังบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นครั้งละ2 ลัง แล้วก็รวมทั้งซื้อรังเปล่าน้องเข้ามาด้วยนะครับรังเปล่าของน้องเขาคุณภาพดีเป็นรังไม้เนื้อแข็ง แล้วก็เป็นไม้จริงเป็นไม้แข็งที่ว่าคงทนมากนะครับ นะผมก็เอามาเลี้ยงเอามาทดลองดู ปรากฏว่า ได้ผลดีนะพี่น้องได้ผลตรงที่ว่ามันเป็นสัตว์รักถิ่นที่อยู่นะครับเป็นแมลงที่รักถิ่นที่อยู่แล้วไม่หนีมีปัญหาอะไรก็ไม่หนีไม่ตัดสินใจหนีง่ายๆไม่ทิ้งปัญหานะครับแล้วมันไม่เหมือนผึ้ง ผึ้งนี่ถ้าเกิดเราไปกวนไปโน่นนี่นั่นนิดนี่หน่อยๆอากาศร้อนบ้างเย็นบ้างมันก็จะหนีละชันโรงนี่ไม่หนีนะพี่น้องขอให้เราวางไว้ให้ถูกจุดอยู่ให้ถูกที่ นะเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชมว่าของผมมีทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่นะครับ นะเดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10 11 12 13 14 15ตอนนี้ผมมีชันโรงในครอบครองทั้งหมด15 ลังนะพี่น้อง15 ลังแล้วก็กำลังที่จะย้ายขึ้นในกล่องล่อในกล่องเลี้ยงอีกประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับอีก8 กล่องนะที่กำลังจะย้ายที่เขาเริ่มผมเริ่มเอาฟีโรโมนไปล่อแล้วเขาเริ่ม มาสำรวจนะครับส่ง ตัวทหารมาสำรวจรังแล้วเพื่อจะเข้าอยู่นั่นเองนะครับมาสำรวจเดี๋ยวผมพาพี่น้องชมนะครับว่าอาชีพเลี้ยงชันโรงนครนายกเป็นอาชีพเสริมควบคู่ไปกับการทำอาชีพเลี้ยงควายการทำฟาร์มนะครับเลี้ยงไก่บ้านเลี้ยงอะไรเนี่ยทำไปด้วยกันได้อย่างสบายเลยนะครับพี่น้องเราติดตามไปดูกันครับ ครับมาดูกันเลยครับพี่น้อง มาดูกันเลยครับว่าผมเลี้ยงยังไง นี่ครับแรกๆนะครับแรกเริ่ม ที่ผมมาถึงนครนายกผมก็ไปซื้อ นะครับไปซื้อแบบนี้ครับสั่งให้เขา หามาให้ สั่งให้เขาหามาให้เนี่ยครับเป็นขอนแบบนี้นะครับ ชันโรงก็จะมาอยู่อาศัย อ้าว รังนี้เป็นยังไงแล้ว เนี่ยนะครับพี่น้อง นี่ครับ รังนี้น่าจะหนีไปแล้วนะครับ หรือว่ามีปัญหาอ๋อยังไม่หนีครับพี่น้อง ยังไม่หนีนะครับยังมีตัวอยู่ ยังมีตัวอยู่ นี่รังนี้ก็ยังมีตัวอยู่นะครับ ผมซื้อมาเพื่อจะ เดี๋ยวก็จะผ่าออกแล้วก็จะย้ายลงกล่องนะครับ เนี่ยเดี๋ยวไม่กี่วันนี้ครับ ไม่กี่วันนี้พอดีเจ้าชัน ถ้าชานอยู่เดี๋ยวจะให้เจ้าชาน ผ่านะครับผ่า พอผ่าเสร็จแล้วก็จะย้ายลงกล่องนะครับย้ายลงกล่อง นี่ทีนี้ นี่สองลังนะครับ อันนี้คือสองลังใน15ลังนะพี่น้อง แล้วมาดูทางนี้ครับ ทางนี้ก็เป็น หลังจากที่ว่าผมเอาชันโรงจากสุราษฎร์มา เขาก็มาอยู่ได้พักหนึ่งก็น่าจะเกิดอาการเต็มรังอะครับ รังเขาเต็มแล้วเขาก็ขยายมาอยู่ ใน ตอนแรกก็มาเกาะก่อนนะครับมาเกาะตามขอบประตูเนี่ย แต่ก็ไม่มีรูผมก็ เอาสว่านเจาะให้เขาอยู่นะครับเอาสว่านเจาะให้เขาอยู่ วันนี้ก็เงียบไปนะครับแต่ตัวนี้เยอะมากจะอยู่ในนี้เพื่อ อนาคตผมจะค่อยต่อลงรังนะครับค่อยต่อลงรัง เดี๋ยวเวลาต่อก็จะทำคลิปให้พี่น้องดู เดี๋ยวไปดูทางอื่นกันครับนี่คือบริเวณในบ้านผมนะครับมันในบริเวณที่พัก ก็เป็นที่เลี้ยงควายนะครับเป็นที่พักเล็กๆนะครับเป็นห้องเล็กๆทำอยู่คนเดียวนะครับผมอยู่คนเดียวห้องนอนของชาญคนที่ช่วยเลี้ยงควายก็มีอีกห้องหนึ่งนะครับอยู่ทางคอกควาย มาเดี๋ยวไปดูกันอีกครับ ผมไปเจอชันโรงที่ไหนผมก็จะขอเข้ามานะครับถ้าเขาให้ฟรีถ้าเขาไม่ให้ก็จะขอซื้อ อันนี้เป็นชันโรงอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะเป็นชันโรงที่อยู่ในขอนไม้ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เนี่ยพี่น้องดูนะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นสายพันธุ์อะไรยัง ไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับบางคนก็ว่า อีกสายพันธุ์หนึ่งบางคนก็อีกสายพันธุ์หนึ่งยังไม่มีใครฟันธงเดี๋ยวรอให้มีกูรูด้านชันโรงมาฟันธงให้ตัวนี้ผมซื้อกล่องสำหรับที่อยู่เขามาไว้แล้วนะครับข้างในนู้นนะ เป็นกล่อง2ชั้น มีแผนจะผ่าตอนี้เหมือนกันครับมีแผนจะผ่าตอไม้ เดี๋ยวก็พอชานว่างๆก็ค่อยใช้เลื่อยเครื่องผ่ากันครับ เดี๋ยวไว้เวลามีเวลาเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน มาครับไปดู ชันโรงอีกจุดหนึ่งที่ผมซื้อ มาบ้างขอมาบ้างนะครับแล้วแต่ ที่ซื้อราคาแพงที่สุดก็เป็น 1,200ที่ซื้อมาจากน้องอัตพล2แก้ว แต่ราคา 1,200นี่ พูดได้ว่าแพงแต่คือ ความหมายคือไม่ได้แพงนะครับแต่เพียงแต่ว่าราคาสูงกว่าที่อื่นนิดนึงแค่นั้นเองครับ แต่คุณภาพคุ้มค่านะครับ อันนี้เป็นอีกรังหนึ่ง นะครับเป็นอีกขอนหนึ่งที่ผมไปได้มาจากบ้านพี่สาว ปกติเขาจะอยู่ขอนยาว ยาวใหญ่มากอยู่ที่บ้านพี่สาว แต่ว่าผมเห็นว่าเขาทำรังแค่นี้ผมก็เลยตัดมาครับ ตัดมาแค่นี้ก็เอามาไว้ เดี๋ยวจะขยายต่อไปนะครับนี่เป็นกล่องเปล่าที่สั่งซื้อมาเพื่อจะขยาย นะครับจะขยายรังที่มีอยู่นะ อ่ะอย่างนี้มาดูครับ มาดูชันโรงกล่องที่ซื้อมาจากจังหวัดสุราษฎร์นะครับ ซื้อมาจากน้องอัตพลเนี่ยกล่องล่างนะครับกล่องล่างมีตัว กล่องบนก็ กำลังเริ่มจะขยับขยายขึ้นไปนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นรังที่เท่าไหร่แล้วนะครับแต่ทั้งหมด15รังนั่นแหละครับเนี่ย นี่กล่องที่2นะพี่น้องกล่องที่2ก็กล่องบนนี้เริ่มมดตัวงาน แมลงตัวงานเริ่มไปสำรวจนะครับเริ่มเข้าอยู่แล้วครับ เริ่มเข้าอยู่ อันนี้เป็นรังที่2นะครับที่มีชันโรงเข้าอยู่ นี่บนชั้นนี่อีกรังหนึ่งนะครับนี่อีกรังหนึ่ง แต่ รังบนยังไม่มีตัวงานขึ้นสำรวจแสดงว่ารังยังไม่เต็มนะครับ นี่ครับรังยังไม่เต็ม นี่ไปดูอีกรังหนึ่งครับ รังนี้ นี่ครับตัวงาน เยอะมากแล้วก็เริ่มนะครับเริ่ม รังที่สองเริ่มขึ้นสำรวจแล้วนะครับเริ่มขึ้นสำรวจ แต่ยังไม่อยู่นะครับยังไม่อยู่แค่สำรวจเฉยๆ นะครับแล้วอีกรังหนึ่งรังนี้รังเปล่ารังนี้ก็เริ่มสำรวจแล้วนะครับ ถ้ามีสีดำๆอยู่ปากทางแสดงว่าเขาเริ่มสำรวจนะครับพี่น้องเริ่มสำรวจ นี่เป็นอีกรังหนึ่ง ซึ่งขึ้นเริ่มสำรวจรังบนแล้ว อันนี้ก็มีหวังนะครับอีกคงอีกไม่นานนะคงอีกไม่นานเขา คงจะย้ายรังขึ้นนะฮะทางโน้นอีก3รังนะครับ step ไปเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆดีกว่า ต้องเดินอ้อมต้นไม้นิดนึงครับพี่น้อง เสียเวลานิดนึงนะครับ ไม่ค่อยสะดวกเรื่องการเดินเหิน เอาละครับจะได้มาเห็นภาพรวมตรงนี้ ทำไมมีเสียงไก่ด้วยก็ข้างล่างก็เป็นกรงไก่นะครับกรงอนุบาลไก่ นี่พี่น้องดูนะครับเนี่ย รังที่ ตัวเยอะๆนะครับเขาจะมีการสำรวจรังบน พี่น้องเห็นในรูไหมครับรูสีดำๆนั้นผมไม่ได้ทำนะครับเขาทำเอง เป็นการจับจองนะครับเป็นการจับจอง พอเขา ไปสัมผัสเยอะๆพอเขาสำรวจเสร็จเดี๋ยวเขาจะเข้าอยู่นะครับเดี๋ยวเขาจะเข้าอยู่ ก็จะใช้เวลาไม่นานมาก หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะหลายเดือนนี่รังนี้ก็เริ่มสำรวจนะครับ ของผมเองซื้อน้องอัตพลมา6กล่องนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8แต่อีกสองกล่องเนี่ย เป็นการ ขยายนะครับเป็นการขยายออกเองนะครับ ผมเริ่มขยายได้2แล้ว นี่ครับพี่น้อง ชันโรงจังหวัดนครนายกครับ ซึ่งเลี้ยงไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยครับไม่ได้ใช้อาหารไม่ได้หาอาหารให้กิน แค่ทำกล่องให้เขาอยู่นะครับทำกล่องให้เขาอยู่เขาก็อยู่แล้วก็ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย ไม่ตากแดดไม่อยู่ในความร้อนนะครับให้อยู่ในชายคาร่มเงาที่ปลอดภัยเขาก็จะอยู่ ลืมบอกพี่น้องไปนะครับผม ได้เอาน้ำหวานกินรอบหนึ่งแล้วนะครับได้เก็บได้เอาน้ำหวานกินรอบหนึ่งแล้วได้มากบ้างน้อยบ้างตามขนาดของรังตามความขยันของตัวงาน นะครับแถวบ้านผมนี่จะเป็นสวนผลไม้เยอะนะครับนะจะมีดอกไม้ขึ้นออกตามฤดูกาลดอกไม้ธรรมชาติบ้างดอกไม้ป่าบ้างอะไรเงี้ยก็ ดอกไม้ผลไม้บ้าง ก็จะมีหมุนเวียนทั้งปี แมลงพวกนี้ก็จะมีน้ำหวานดีนะครับตอนนี้จะมีน้ำหวานเยอะมาก ปีนี้ก็กล่าวว่าเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ผม ประมาณเดือนนี้แหละครับเดือนมิถุนาเนี่ยผมจะเอาน้ำหวาน ออกนะครับจะเอาน้ำหวานออกเดี๋ยวรอให้เจ้าชาญ เดี๋ยวจะต้องฝึกเจ้าชาญให้ รู้วิธีการถนอมรังแล้วก็เอาน้ำหวานออกนะครับเดี๋ยวต้องสอนแล้วก็จะขยับขยายรังเก่าที่มีอยู่ด้วยในตอไม้ครับจะผ่าตอไม้ออกแล้วก็จะเอาเข้ากล่อง ผมมีกล่องเปล่าๆอยู่เยอะนะครับเป็น10กว่าลูกเลย สั่งเอาไว้เยอะนะครับสแปร์เอาไว้ เพราะฉะนั้นก็ ฝากพี่น้องติดตามนะครับที่นครนายกจังหวัดนครนายกมีการเลี้ยงชันโรงนะครับแต่ผมยังไม่มีจำหน่ายนะครับไม่ต้องติดต่อมาถามว่าจะขายเท่าไหร่ยังไงนะครับ ยังไม่มีจำหน่ายคือตามบอกตามตรงว่าถ้าไม่ถึง100 ลัง ยังไม่จำหน่ายนะครับผมรอให้ครบ100 ลังเมื่อไหร่ นะครับครบ100 ลังเมื่อไหร่แล้วจะจำหน่ายจ่ายแจกให้พี่น้องแบ่งกันไปนะครับ ก็ จะพยายามทำให้ราคามันต่ำหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ นะฮะมันคือให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงแล้วหมายความว่าซื้อครั้งเดียวไปเลี้ยงได้ตลอดสามารถขยาย รังเองได้สามารถแพร่พันธุ์เองได้ นะครับนั่นคือเป้าหมายนะครับเป้าหมายแล้ว ถามว่าทำไมเลี้ยงไว้เพื่ออะไรชันโรงนี้เลี้ยงไว้มีประโยชน์อะไรน้ำหวานมีประโยชน์มากที่สุดครับพี่น้องน้ำหวานมีคุณสมบัติดีกว่าน้ำผึ้งจากการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์นะครับบอกว่าน้ำหวานชันโรง มีคุณสมบัติทางยามากกว่าน้ำผึ้งดีกว่าน้ำผึ้งเท่าตัว เพราะชันโรงไม่กินน้ำหวานนะครับชันโรง สมมติว่าเราเอาน้ำตาลมาละลายน้ำนะครับตั้งเอาไว้ผึ้งจะกินนะ ผึ้งจะมาเอาน้ำหวานไปไว้ในรังตัวเองชันโรงไม่เอานะครับชันโรงเอาแต่ดอกไม้ความหวานจากดอกไม้ 100% น้ำหวานของชันโรงน้ำผึ้งของชันโรงจะมีรส นะครับจะมีรสเปรี้ยวหน่อยๆนะครับจะออกรสเปรี้ยวหน่อยๆจะมีความหอมนะมีความหอมความหวาน พอดีพอดีเลยครับอร่อยมากน่ากินแล้วประโยชน์ที่พลอยได้นะครับผลประโยชน์ที่พลอยได้อีกเรื่องหนึ่งคือชันโรงเป็นแมลงตัว เล็กๆสามารถผสมเกสรดอกไม้เล็กๆแม้แต่กระทั่งดอกกะเพรา ยี่หร่า เขาก็สามารถเข้าไปได้ในดอกเล็กๆเป็นสัตว์ตัวเล็กมีคุณสมบัติแล้วเขา ไม่ทิ้งนะครับดอกไหนที่เขาเอาน้ำหวานแล้วเขาจะเข้าไปซ้ำอีกนั้นหมายความว่าเขาจะต้องเขาพาน้ำเชื้อพาเกสรตัวผู้เข้าไปซ้ำๆๆทำให้ผลไม้ติดง่ายนะครับทำให้ผลไม้ติดง่ายแถวแถวภาคเหนือมีการเช่ารังชันโรง ภาคตะวันออกมีการเช่าชันโรงนะครับแถวแถวบ้านแพ้วเช่า รังชันโรงไปวางไว้ในสวนเพื่อ ให้ ชันโรงผสมเกสรผลไม้ ในสวนของตัวเอง มีประโยชน์อย่างนี้ครับพี่น้องครับชันโรงมีประโยชน์ทั้งทางตรงเรื่องน้ำหวานและทางอ้อม เรื่องการผสมเกสรดอกไม้นะครับ เราทำฟาร์มปศุสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเรามีโรงจอดรถเราก็ ถึงแม้จะไม่ได้ทำฟาร์มปศุสัตว์แต่เรามีโรงจอดรถอย่างนี้นะครับเราก็ทำที่รับรังชันโรงเอาไว้ข้างๆฝนสาดไม่ถึง แดดส่องไม่ถึงนะครับก็ จะอย่างนี้จะดีนะของผมนี่ก็ข้างๆโรงโกดังโรงเก็บโรงจอดรถเนี่ยนะของผมก็เป็นข้างๆโรงจอดรถ ผมก็เชื่อมเหล็กขึ้นมารองรับไม่ให้รังชันโรงตก เสียหายได้นะครับผมก็ทำได้สองอย่าง ข้างบนสุดก็ชันโรงวาง ข้างล่างก็อนุบาลไก่บ้านนะครับอนุบาลไก่เนี่ยผมได้ประโยชน์2ชั้นพื้นที่เราใช้ร่วมกันได้โน่นทางโน้นกรงหมานะครับผมก็ข้างบนไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ผมก็เอารังชันโรงขึ้นวางเห็นไหมครับพี่น้องเอารังชันโรงเลี้ยงชันโรงได้หลายรังเลยครับนี่ครับเป็นการเอื้อกันเป็นการเราใช้พื้นที่ให้มีประโยชน์ ลงทุนนิดหน่อยเราก็มีน้ำหวานชันโรงไว้กินไม่ต้องไปซื้อลิตรละ 1,200 บาทนะครับน้ำชันโรงนี่ลิตรละ 1,200 1,300 เลยนะไม่ใช่ถูกๆนะพี่น้องนะน้ำผึ้งยังลิตรนึงแค่500-600แต่น้ำผึ้งชันโรงนี้ลิตร 1,300 1,500 แล้วแต่ 1,200 แล้วแต่นะครับนี่แล้วก็ เราจะงดเว้นการฉีดยาฆ่าแมลงนะครับงดเว้นการฉีดยาฆ่าแมลงโดยเด็ดขาดเพราะเขาเป็นแมลงเนาะเขาจะแพ้ยาฆ่าแมลงในโรงรถเราคงไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงครับ แต่ในคอกควายอย่างนี้เราจะไม่วางนะครับไม่วางเพราะว่า มันมีทั้งมุ้งที่เป็นอุปสรรคแล้วก็เราต้องพ่นยาฆ่าแมลงด้วยมันก็จะเป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตของชันโรง นะจุดไหนที่เราไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลง นะวางได้เลยพี่น้องเห็นไหมครับ ทำเล็กๆไปก่อนนะครับแล้วค่อยขยับไปหาใหญ่ ค่อยๆพัฒนาไปไม่ต้องไปลงทุนเยอะนะครับไปหามาจากป่าจากอะไรก็ได้แล้วค่อยมาแยกใส่กล่อง กล่องพวกนี้ก็หาซื้อได้ลูกละ200 300 400แล้วแต่เกรดของไม้นะครับเกรดของไม้แล้วก็ขนาดของกล่อง นะให้พี่น้องเลือกเอาคัดสรรเอานะครับหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆอย่าไปลงทุนเยอะนะครับพี่น้อง ลงทุนแค่พอตัวเองไม่อึดอัดพอนะครับบางผมเองก็ลงทุนซื้อมาแค่นิดๆหน่อยๆนะครับที่แพงที่สุดก็ที่ราคาสูงที่สุดก็คือลังละ 1,200นะครับลังละ 1,200 ซื้อไว้6ลังแค่นั้นนะนอกนั้นก็100 200แล้วแต่นะครับขอฟรีบ้าง อะไรก็ว่ากันไปแล้วต่อไปเราก็จะขยาย นะครับโดยการใช้ฟีโรโมนล่อนะทาในกล่องเปล่า แล้วก็ให้เขา มา เข้ามาอยู่อาศัยนะครับเราค่อยๆเรียนรู้กันไปพี่น้องแต่ผมรับประกันว่าถ้าพี่น้องไม่ลงทุนเยอะไม่ขาดทุนแล้วก็สนุกด้วยมันเป็นอาชีพเสริมที่ไม่รบกวน เวลาของเราเลยครับเพราะเราไม่ต้องหาอาหารให้เขากิน ครับเราเอามาตั้งไว้ ดีมาก็อาจจะปลูกดอกไม้สวยงามในบ้านเขาก็จะไปกินดอกไม้สวยงามนั้นนะ เขาก็จะไปผสมเกสรว่ากันไปนะครับพี่น้องนานแล้วไม่ได้พูดถึงเรื่องชันโรงขอพูดซะหน่อยตอนนี้ขยับขยายเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นเยอะขึ้นต่อไปก็ จะพยายามขยายเองสะสมเองให้ถึง100 ลัง ก็คงจะใช้เวลาอีกสักปี2 ปีอะครับใช้เวลาสักปี2 ปี ต่อไปจะมีน้ำหวานกินเยอะๆครับ สวัสดีครับ